လာ ਗੇ တကယ်တဘလာတဘဘဝမူပပီပခုနာသရသမတီကိုရဘဒို့40တာဂေထခိုင်းမဟာနေတေအလီဒတာခဆိုဟေတောပတ်ဟွေကခိဘာခါလခေမိုးဒီယအတကုလာအကိမဝီဝဒသောအတလိုတခောဘာဒီသောလေမေ online လာပတ်ကတဲမနော်တဲတမီမာတမီခိုင်ယဲဝဲတောဖူဝိကကေထောစာနေအဝေဒတကြောခေါ်တာဂေတကလူခိုခူကပီလောတိစကောချောတာဂေလွိ ขาลุยต่อยเลยต่พวกก็ไมด้เลยี b c แพทชีลุยซอแพ้กระตือแพ้ตะลานใหญ่พวกกมาลาจูตะลานใหญ่เอาไว้ได้แต่จคอยบาส่เวด้าใจกับพูชาป้าพลารอเวลไดลอติลอเชเดลีบลาเซ่แกจทอเวาตาเกลุยต่อยกันเลยช่วยเขาไว้ไเลยฮอกูดอเบอาสยนกัวอ่มาก็บช่วยอว้ได้เมื่อไว้ได้กาสิยนเนาดอตาขา โชว์ได้อย no ่นเอาไว้่อเออบาเนาะต่เออลบาเนะกว่าแต่ว่าได้แต่ละจ้ของเลาต้อพูดชิลุ่อสบายอ่าสุดขเนว่ยกว่าบุกหลอกกมาเปรนอยชนงสุดคเวขอากูซ้อนอ่ะ้าเนี่ยตากบ้าไป้อยู่ชอยูเขาดูเนระเนาะเอาไว้จดแเต่จาเต้เตีว่าสู้ด้วยหลักฐานเนาะตาอึสาเอาไว้กันเลยบัดแต่เงี่ยลยแต่อึสาพอคุณไม่ไม่าตัเนื้อไว้ได้ปะ นตมาตัดีเนี่อะก็แต่เนี่ยรก็โคตนะเกีก็คฮูมาเนีฮูมานเวหดฮูเซนอพูพควมนเกียก็โตป้าพาราไวดีเนยเสกเอาไว้สวุัวไปดีมาอยู่กว่รกสุดสุคนกยสดขัพากแต่วเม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 มเนียเอาวเนยอาสัตโลตบลบบ่ด้เหงือฟเนี่ยก็จะเตมามาลสียาปตาเวได้ ฮกโกหดอกก็มีตีผ่านด้ตะพื้เลยตะิ่ก้แล้วเวด้หน่อฮโกดอกทิ่ก้กาเอเลยเอาไว้แห้แกก็มีตีเลอกบาสเตากลไข่เนี่ยแคบเดียะเปล่าตานนอจะมีว่ากระท่อเวลาดราฮอกโดอกเบีแต่ขาเนาะจะไปกัดเทมาเม่ท่อเลยฮอกโดอกบียนี่โยสื่อข้าดวกัแต่เว้มาเะเสียบดีเลยตบบโอเน เอาไว้กับบักข,ขาวว่าคืตอตาเองหลอกบ,บักข,ข,ขาวคนอยูดบบาาอย่ด,ด,ดิกับบักขาวโชกาวเองอยู่ดิที่ดอเดอกับบักดิเกอท่าว่าตาดืมาเนี่ยห้องคุณดอบเบ็กับตุลโลก,ก็ได้าตาเกินเนาะแต่นาเกอเดาะขาโชกราเป็ขา,าโชว์ออดะตาอุศันต์โอ้เว้ยได้เนาะเนาะก็ได้กับจอท่อไว้ยได้เลยีซีเนาะอ่ามุกดาโซเนาะกัมพูชาออกแถลงการไม่นามพื้นที่ข้อพิพาท คุยวง j b c เนี่ยคอมตาบราสิเกเวไดทีกอตาสบิบดาฮอกกอสิผาเลือบตาทุเปล่าเลยเอาว่าฟรั่งให้เรากได้อาจเนหรอากุสะเนี่ยเยสคือลาเนาะวิชาจูดิเตบ้าเลยเยลาไม่ว่าเยสอคือลาคีโตคีชิเจเนาะต่กสอป่าลาทอเวด้าเลอกัปูชา อปเปอรโดเน่ปาลาทวายลอตติลอเชเลกจอทวาตาเกนเน่และอาร์ซีจีอาร์จีซีเนาะดอะอเวเดเตอร์เวเาก็จอเตะเนี่ยเลยอเวเดดูเกตาตาอินลอเดคาชัวเวซี่ลูเซคาบตาอเวดเดดิโมคราซียตาเปอตาปราเนาะเดเวเดอเวเากูเน่เวพอกโกับปีตาลอตาเกลเนาะฮักฮตาเนาะลาคอทิเม่เว ปฏิสกคตกาลัเกยใครเนตาอุตสาเวยเนตเมเลเลแต่ก็เกติสกคละเกบาดอปนาสััเตลเลกค่ะเกบับลบัดดาเกเวนหลอเนี่ยทีอนนีต่กซ้อหาทอดเตยได้อยสิวผนูกะป่าปลาทอดปูเวดับโอเดอร์เปรูเปเซเดอะเดอรปตาเอิลอปาสิฟกโกัเดบตาสุลอดุดาเลวาเซเมลเมตเมตาดูแกทอดทีบ้านนี่ยอ๋อตพแกทอดซาอู ตัวก็ที <Yeah. S 1> ่ชก็เชินแต่บักขาดโชตาเลยนี่พวกอ่าไม่ขาดโชนะมันขาดก้าเกีวเส้นสกูทัว่าอาตั้มเล่อมูมูนนนนดอว่าสิผกอว่าเด็ฮีค่าเว้ยนะฮีกอดอกเกลือมือชนี่หนออ๋อาเว้ได้แคมเบเดียต่วุ้ยลอเนียขอบโลเลมยตก็ตห้งคูเลยดูปรน่บ้าเมมเล่เนี่ยตก็ป่าดูประเสศนีละอเมอเว้าฟะุนเซนอตนต็ต้กูเมมเล่ โยก้อนกับปาดูอคเขาะเเชนเียปไปที่นอภาเน่ยเมเวด้าที่รูก้เสอัตกเนาะที่รูก้นเสอตกรดอตาเอทีอกเน่ยบ้ตัดคุยเราไว่ได้เลยอกว่ากับเมอ่อโพเลยแคบดียาก็อปุกอกาเดคนะเวกุตทรอทอดเดสาวิเวดาที่ก่อตาสาวิโจอเตกัว่าฮึกเหิมออตาซุปโสาวา ที่เน่เาหมือนเรก็จเตะดดเธอเลยนบ้านนอเกวเธอเนาะโอ้เตเตะกาลูมาเดนแทบกว่ากปยอหรอหาลูมานาแทบกว่าก็ปยอเล่นเล่นหรอตาดูเกยกร่อยประยอนะดูไหนเนาะกว่าดูนนแคบบดีอเนยใลมาเลกว่าแคบบเดียพอดูเนี่ดูโกราโอเลเวบอเนี่ยกามาหูมาดบบะในเลมาเล็ก้าดูเนี่ยเอเนี่เป็นเลตุงเนแล้วมีอะไรพความรอนอามาชาบ้านมา นอทบกว่าแล้วก็ยให้อูรอเกทบะนอเอาไว้ไม่เนดื้อหน่งดาว่าแขมด้วยแไมกว่าก็ยิโบ่าตาเกยพิชเม่เนี่ยอู้เวลาตาลอยลุยต่อใครนี่นแล้วก็เชือยู่ก็เชแคบุดียก็เชอเลยตลบลรอบาเนาะต่ตลบลรอบานี่พชเชมอ้เวาลุยต่ออย่างวาตอนนี้เราจะมั่หมาหลอกว่สุโลตามเม็อย่างสุดนนี่ตาเติร์ตตอนี่ โก้ได้เลยช่องบกโอ้ได้เลยอุโบนเนาะเวอาไว้ได้ไหตขีตต่อไหนปราสาทเมืองโทนสต่อต่อไหนปราสาทตาเมืองโตดลุยต่อต่อไหนปราสาทตามควายเอาเว้าด้ไหนแกค่วยท่องไปเลยสารยุติธรรมระหว่างประเทศเลยไอจีไอซีเจเลยเวกูเฮกนี่เหรอเนาะเเวฮกอาโกตานี่เชมุลาเวก ได้เลกระโดดในปัตย์ตาเอตาสากันยอฮกฮอดเบตาเอตาสากันยอแล้วอามานะมาพกยนเ้าเดแต่เตนน่ามีบ้างแต่ไม่มาส่ใจเนอแต่ปีเวร่าเกล้ขออเลยโยกเอ h ลุยต่อเลยเปะดดูกับซื่อกับปีหล่อเปิดดูคอนเทนท์ว่าแบปลาดิใครดูเกท่อือเปล่าบกันเลกว่าเกทั้งซอกแคก็คลิปอนนวเวากำเนอโยกำเนพขู่ขู่สืจะแหลว แคบูดาอากำเรั่มลูทอูจุจาแลยหน่อยย่งม่ตยี่เกัดทอดเลยแต่ก็ไมาค่าอีเนตากะทอเลยอากบวาเซกิเวด้าตาเกตากรยเน่เกยท้สาแตสิละบาตากระโตสุลสปลพอคนเน่กระโตบาชาตนาเกอแคบูดียาตะตุนลบาตากลุยที่เน่ยกิดท้อวได้เลยสิงหกัวเลยพอคนดอกเบ้สิกัวมาเว้กว่าสิเฉดเตนี่อ๋อกยรอไว้ได้เลยปิดดู อตาปะฟลาเลาะกว่าละว่ากรอบขี้เบละหนอละซู่ตะเบะเดะละปดดเบะนกว่าต่อละเวะดิสิอยู่คั้ดุมาด้านนอกจะมีดิบาร์อยู่คั้ดุเอาเวชครัวท่อโชเตอร์จูอยู่คั้ดุกะแดกต่อไว้ด่าอ่าข้อมูลหนออตาอุษะสิดพะแค่ละแค่ชื่อเดะภาพถ่ายละดาวเทียบเดอะเมริกันเหนือคามเมอาตะเหนือเค้าดุปะติสัญญาณบาตาร์คะเนเอากระหนิเมตาเฟชเมแม่เมดิโบกพอตุดุละโอละจูกว่าดิเมที่ว่าคามแม่พอดุอตาตะบ่าเอาใช่บ่าตบานนาใช่บ่า ดอกกวาันแม่โพล่ให้มาแล้วโยกอดูเด no? no? ี weather, ๋ยวววาโอ้มกกะเวรัสสิสิบ้าบอย่ีเนาะโยสุโคาโดมหัตกาให้ป้าพระทอเวด้าเนอเลยตางซ้อตะนี้ลครับปูเนาะอาเวด้าเอากับโฟโฟอีกอเวด้าเลยตักซ้อตันี้ดอกกระตุไว้จอยากัน่าตุลากระเตอร์บําเลยเตเวด้าตะปูเลยตักขาเราาบมอเอาเวด้าคเบเดียอดอกขับครับเาเวด้อ่อเวด้าตุลราสกตากล้ใจเนี่ยอเว တပ်တောတမင်ကပခါဝဲအမက်တူတော့တခါမနေအဝဲဓာအတတ်ခဲနအတတ်တရရူပါဝဲဓာနောဟကတော်ပဲထိဟဲတန်အိလောစာပွားစစ်ချွတ်တကားနောမင်ကခိုးခါခိုးတော့မကတဥစာဥလောနခါခိုးပွဲညောပခါနာဘာချတနာကေလတကေတခါကြီးကပတချေတဲကပတချော်လစညကောဒိုဆပွဲခိုးလဟကတော်ပဲစညကောနိအဝဲကပခူရတကမေ ช activist, presents, so ่วีดคอๆเดอกบขาวล่ะว็บาขาวไวอยู่คอๆบเวด่านี้ปิตุุ้บาเนาะปกขาเล่นๆเฉดเฉดดอปกปกตเปลอเลตาขาเลยกลปลอกคอเถาะด้อปกตะเปรเสกลเลยตาเหล่เสกตาเกลือเอาไว้เติบเปเสกโนี้หรอยู่ที่คุดูต่างสี่เวดานี้โอชูคลีไหล่ทอเลทอมีดังซลอัอเดตไเรดอตาอยู่ยอปกอาต